สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะมาเพาะเมล็ดผักชีลาวฤดูร้อนค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนมีนาคมปลายเดือนนะคะ จะเข้าเดือนเมษายนแล้วแม่มะลิซ้อนก็จะมาเพาะเมล็ดผักชีให้ดู เดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียมกระถาง กระถางนี้แม่มะลิซ้อนจะใช้ใบไม้สดรองก้นกระถางเพื่อเป็นการระบายน้ำแล้วก็เพื่อเอ่อเป็นการไม่ให้ดินไหลออกนะคะ เพราะว่ากระถางดำแบบนี้รูกระถางก้นกระถางจะเยอะแล้วก็กว้าง ถ้าเราใส่ใบไม้สดลงไปเนี่ยก็จะป้องกันดินไหลออก ก็จะ เศษวัสดุนะคะ พวกกาบมะพร้าวแล้วก็เศษปุ๋ยหมักเนี่ยที่เป็นก้อนโตๆก็จะวางไว้ก้นกระถาง เพื่อเป็นปุ๋ยให้เมล็ดผักชีในอนาคตนะคะ ดินที่แม่มะลิซ้อนผสมก็จะเป็นดินร่วนหนึ่งส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน แกลบหนึ่งส่วน แล้วก็จะมีกาบมะพร้าวสับปนบ้างนะคะ ถ้าท่านใดไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ใช้ปุ๋ยคอกแทนได้ อาจจะเป็นขี้วัว ขี้ควาย ขี้หมู ขี้เป็ด ขี้ไก่ได้หมดนะคะ ผสมหนึ่งต่อหนึ่งทั้งหมดเลย แล้วแม่มะลิซ้อนก็จะมาร่อน ผักชีลาวนี้ค่อนข้างที่จะเป็นผักที่ชอบดินละเอียดนะคะ แล้วก็เพาะยาก เพาะยากเกิดยากโดยเฉพาะฤดูร้อนเนี่ย จะเพาะยากมาก แม่มะลิซ้อนก็จะมาร่อนดิน ก็เอาดินปรุงปลูกนี่แหละค่ะร่อนไว้ไว้บนกระถางด้านบนนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นดินหยาบธรรมดา อันนี้ก็จะร่อนก็จะคล้ายๆดินพิสมอสนะคะ กระถางนี้จะเป็นกระถางกว้างเจ็ดนิ้วค่ะ กว้างไม่เยอะ แม่มะลิซ้อนก็จะปลูกแค่นี้พอ เพราะว่าไม่อยากปลูกกระถางใหญ่ พอร่อนดินไว้ด้านบนเสร็จแล้วก็มาเตรียมเพาะเมล็ดเลยนะคะ นี่จะเป็นเมล็ดผักชีลาวค่ะ แม่มะลิซ้อนเพาะค่อนข้างถี่ พอแล้วก็จะถอนกินเลยตัดกินเลยนะคะ ก็จะโรยไป โรยให้ทั่วกระถางนะคะ นี่โรยให้ทั่วกระถาง พอโรยเสร็จหลังจากนั้นเราก็จะนำดินปรุงปลูกเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะ มาร่อนทับอีกครั้งหนึ่ง ร่อนทับประมาณไม่เยอะนะคะ พอให้พอให้กลบ เมล็ดผักชีค่ะ เพราะถ้าทับเยอะนี้เมล็ดผักชีจะไม่งอกนะคะ โดยเฉพาะฤดูร้อนนี่จะเพาะยากมาก แม่มะลิซ้อนก็ใส่กระถางเจ็ดนิ้ว เพราะว่าจะได้ยกกระถางหนีฝนได้บ่อยๆนะคะ เพราะว่าบางครั้งฝนตกแดดออกแดดกล้าเนี่ยก็ไม่ตากแดดเต็มที่ก็จะยกกระถางหลบไว้ที่ร่มลำไรค่ะ ก็ร่อน ดินนะคะ ร่อนดินใส่ประมาณนี้ ผักชีลาวนะคะ เป็นผักฤดูหนาว เป็นผักที่ชอบฤดูหนาว เราต้องร่อนดินดีๆ ร่อนดินให้ละเอียด เพราะว่าต้องเอาใจใส่ให้มากหน่อยนึง ผักฤดูหนาวมาปลูกฤดูร้อนเนี่ย ต้องเอาใจใส่ให้เยอะๆนะคะ แล้วก็นำแกลบมาโรยทับ แกลบนี่เป็นแกลบเก่านะคะ นำไปแช่น้ำแล้วก็ตากแดด ตากแดดให้แห้งแล้วค่อยมาโรยทับนะคะ แล้วก็รดน้ำด้วยฟอกกี้ค่ะ ด้วยกระบอกฉีด ให้เป็นละอองฝอย แล้วก็เก็บไว้ที่ร่มลำไรนะคะ วางไว้ที่ร่มลำไร รดน้ำเช้าเย็น เดี๋ยวเมล็ดผักชีลาวก็งอกขึ้นมาเอง ผ่านไปเจ็ดวันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแม่มะลิซ้อนรดน้ำเช้าเย็นผ่านไปเจ็ดวันเมล็ดผักชีจะงอกเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นี่เห็นไหมคะ ผ่านไปเจ็ดวันเมล็ดผักชีงอกแล้วค่ะ งอกขึ้นมาแล้วแม่มะลิซ้อนเพาะค่อนข้างถี่นะคะ เพาะถี่เดี๋ยวก็เอาไว้ตัดกินถอนกินเลยไม่ได้ย้ายต้นกล้านะคะ นี่เมล็ดผักชีที่งอกแล้วเจ็ดวันนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ งอกเกือบทุกเมล็ด เดี๋ยวไปดูนะคะ นี่ผ่านไปเจ็ดวัน แล้วก็ อันนี้ผ่านมาได้สิบวันค่ะ อีกสามวันแม่มะลิซ้อนก็ถ่ายคลิปอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมคะ ต้นสูงขึ้นอีกประมาณหนึ่งเซนติเมตร วิธีการเคล็ดไม่ลับนะคะ วิธีการปลูกผักชีลาวเนี่ยผักชีลาวเป็นผักที่ชอบฤดูหนาว เป็นผักที่ไม่ชอบอากาศร้อนมาก เวลาเราเพาะนะคะ เราต้องวางกระถางไว้ที่ร่มลำไหล เอาวางไว้ชายคาบ้านก็ได้ อย่าให้โดนแดดจัด ให้โดนแดดบ้างนิดหน่อย เพราะว่าเป็นฤดูร้อน แล้วก็อย่าให้โดนฝน ถ้าโดนฝนกระแทกนี้เปื่อยตายหมดเลยนะคะ ต้องวางไว้ที่ร่มลำไรเท่านั้น แล้วก็แดดอย่าจัดมาก แดดสักครึ่งวันก็พอนะคะ ค่ะวันนี้แม่มะลิซ้อนมาบอกวิธีการ ปลูกผักชีเพาะเมล็ดผักชีฤดูร้อนนะคะ ซึ่งเป็นการปลูกและเพาะเมล็ดที่ยากมาก ให้มาดูเคล็ดไม่ลับกันว่าเพาะอย่างไรปลูกอย่างไรนะคะ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ